สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำไฟฉาย EDC ครับพกพาในชีวิตประจำวัน ตัวเล็กกระทัดรัดครับ น้ำหนักเบา ด้านหลังก็จะมีคลิปหนีบ เอาไว้หนีบหมวก หรือว่าหนีบกระเป๋าครับหัวก็สามารถหมุนได้ ไฟต่ำไฟสูงครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับติดกระเป๋า สามารถใช้เป็นไฟฉุกเฉินได้ครับการชาร์จก็สามารถชาร์จได้ผ่าน ยู เอส บี Type C แล้วในกรณีฉุกเฉินสามารถเป็น power bank นี่ครับ ชาร์จได้จริง ความสว่างก็จะประมาณนี้ครับ โหมดแรกจะเป็นโหมดแรงก่อน กดอีกหนึ่งทีจะเป็นโหมดเบาลงมา กดอีกหนึ่งทีจะเป็นแบบกระพริบ กดอีกทีก็ปิด ส่วนถ้ากดค้างไว้จะเป็นไฟสีเหลืองครับ กดอีกทีนี้ก็จะเป็นไฟแดง อีกทีก็จะเป็นไฟน้ำเงิน กดอีกทีก็จะเป็นไฟกระพริบฉุกเฉิน อีกทีก็เพื่อดับ ตัวไฟฉายสามารถใช้ยึดติดกับวัสดุที่เป็นเหล็ก ขนาดเล็กกระทัดรัดใช้พกพาในชีวิตประจำวัน ใครสนใจกดลิงก์แอปส้มใต้คอมเมนต์ครับ โค้ดส่วนลดรวมส่งไม่ถึงร้อยบาท อย่าลืมไปตามกันนะครับ